ปวดเสียดชายโครงขวา น้ำหนักลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ระวังสัญญาณเตือนมะเร็งตับ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงอาการของโรคมะเร็งตับกันค่ะ อาการของโรคมะเร็งตับนะคะ จะทำให้คนไข้มีท้องอืดนะคะ จุกเสียดท้องค่ะ รวมไปถึงจะมีอาการปวดหรือว่าเสียดชายโครงขวานะคะ แล้วก็จะมีอาการเบื่ออาหาร ไม่อยากอาหาร น้ำหนักลงโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุค่ะมีอาการน้ำในช่องท้องนะคะ หรือว่าท้องบวมน้ำค่ะ มักจะรู้สึกร่างกายอ่อนเพลีย แล้วก็มีไข้ต่ำๆนะคะ ขาก็จะบวมค่ะ ตัวเหลืองตาเหลืองนะคะ แล้วก็จะคลำพบก้อนบริเวณตับค่ะ อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็จะถ่ายดำนะคะ ซึ่งคนที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งตับมากกว่าคนทั่วไปนะคะ ก็คือผู้ชายที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ รวมไปถึงคนที่มีเชื้อเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในร่างกายนะคะ และคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานไขมันพอกตับนะคะ หรือคนที่เป็นโรคอ้วนค่ะ และใครที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำต่อเนื่องนานนะคะ หรือสูบบุหรี่จัด อันนี้ก็ต้องระวังเสี่ยงง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ รวมไปถึงคนที่มีโรคตับแข็งอยู่ด้วยนะคะ และคนที่มีญาติสายตรงหรือว่าคนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งตับก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการกินยาหรือว่าสารเคมีบางชนิดต่อเนื่องนานๆก็มีผลนะคะ รวมไปถึงคนที่อาจจะได้รับสารพิษอัลฟาทอกซินที่ปะปนอยู่ในอาหารหรือว่าสารไนโตรซามีนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับหรือว่าท่อน้ำดีในตับอักเสบค่ะ ใครที่กำลังมีอาการดังกล่าวอยู่หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงอยู่ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยปรึกษาอาการกับหมอได้นะคะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามช่องของหมอนะคะ แล้วหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ